หัวขึ้นมาแล้วครับ
โอ้
หัวขึ้นมาแล้วครับหัวขึ้นมาแล้วครับ
หัวขึ้นมาแล้ว เฮีย
หัวขึ้นมาแล้วครับ หัวขึ้นมาแล้วครับ
โอ้ออกมาแล้วพี่น้องโอ้แม่นี่ดี ออกมาไป
ออกมาแล้วครับ
ออกมาแล้วออกมาแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้
จับตัวได้แล้วครับ
ฮะ
ได้ฮอดตัวบ่
เป็นไง โอ้ นี่สักพอนนะครับนี่ธรรมดาก็ไปหา รับจ้างพี่น้องว่างๆก็มาหาใส่ปลาไหล
ใช่อย่างครับท่าน
ใส่ครับพ่อเราบ่พ่อหู้ไป โอ้ใส่เราบ่นี่การใส่นะครับนี่ นี่ขนาดเลย นี่พี่น้อง
หูนี่
หูใหญ่อีหลีนี่ ป๊าดถู
บ่ครับย้อนลงไปเลย
ยัดเขา ย้อนลงเลยบ่
ลงอยู่บ่เขาใส่ไม้เสียบดิน
พี่น้อง จะหู้ครับพี่น้อง
สี่หู
สานี่ได้สี่หู้แล้วครับสามกันได้สองได้เนาะ
สอง
สองหู้ตัวหู้บ่ใหญ่สานี่หู้ใหญ่ดี
พุ่นละครับ ยามใดพุ่นละค่อยมายามมัน
นี่พี่น้องเพิ่นว่า แป๊บเดียวกินแล้วครับย่างกลับมาเอารถไปซื้อนี่ครับนี่เพิ่นว่ากินสองหลังแล้วครับมาเบิ่งมาลุ้นกันพี่น้อง ผ่านไปพ่อครึ่งชั่วโมงครับ ครับกินแล้วครับพี่น้องโอ้แม่นี่ดีพี่น้องนี่
มันจำเลย
แม่งสอง
สี่หลังนั่นก็จำ
ป้อมพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้เอานี่จำไม่ดีครับนี่เสียก ป้ามดึงลงไปอีหลีตัวนี้ นี่พี่น้องมาลุ้นกันลุ้นกัน
กำลังขึ้นมาแล้วครับ
ลุ้นกันพี่น้อง นี่ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับนี่ เห็นแต่ในคลิปนะครับคนไทย
บนเสียงครับ
ตัว นี่ครับพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งลุ้นกัน ทางไหน สอดทางไหนพี่น้อง นี่บอกว่ามันกินจังสิเนาะ นี่ออกมาแล้วพี่น้องโอ้แม่นี่ดี โอ้นี่ครับผมก็เคยเห็นพี่น้อง ป้าตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่นี่ โอ้นี่ครับการใส่เป็ดปลาไหลนะครับใส่หูเงี้ยขี้กระเดียนครับนี่ ได้มาแล้วครับพี่น้องตัวหนึ่งนี่ โอ้ ผมเคยเห็นผมก็ตื่นเต้นไว้น้ำเพลิน นี่ครับนี่ครับ
ติดแล้วครับ
ติดที่กันเพิ่นว่า
ติดแล้วครับ
เอา นี่เลย นี่ครับเอา
ตัวใหญ่ครับตัวนี้
ตัวนี้สิใหญ่กว่าบ่ครับ
ครับ
หูมันใหญ่เนาะหูปอดหูนี่หูใหญ่ดี โอ้ตื่นเต้นขนาดเลยนี่ ไม่ <laughs> เคยเห็น <laughs> โอ้นี่ครับพี่น้อง ตัวนึงอ่ะ กับผมนี่ครับผมถือไว้อยู่นี่ครับตัวใหญ่ขนาดนี้ครับตัวนี้ก็ใหญ่ ลุ้นกัน ลุ้นกันลุ้นกัน อู้อู้อู้ เอาลุ้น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 ตัวใหญ่อีหลีพี่น้องนี่มึงแล้วนี่ออกมาไป
ออกมาแล้วครับ
ออกมาแล้วออกมาแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ตัวใหญ่อีหลีตัวนี้ ป้าดโตัวใหญ่ก็ตัวแรกพี่น้องนี่ ป้าดใส่นี่ใส่งามอีหลีนี่ นี่พี่น้องสองตัวครับ
ไงไปไรกะ บ่แซ่บ
พี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอด เอามาลุ้นกันพี่น้องช่วงเที่ยงแล้วครับนี่มื้อนี้เดี๋ยวผมบ่าวทิศนำมาเบิ่งครับเพิ่นอยากมาเบิ่งครับบ่เคยเห็น ฮะกินแล้วบ่ นั่นกินอีกแล้วพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นกันนี่เพิ่นว่ากินอีกแล้วนี่
มันเป็นอะไรมันดิ้นเหรอบ่
บ่แล้วใส่เขาวางไว้พี่เนาะ
สายมันตึง นี่สายมันตึงพี่น้อง คือบ่อยู่บ่คือบ่ต่ำบ่ครับ
ตามละตามละ
นี่ยังอยู่นะพี่น้องนี่
อ๋อหลุดซ้ำโอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วน่า
ฮะรุดดิ โอ้มันค่ายอีหลีครับพี่น้อง
ค่ายเองว่ากันโดนค่ายเองว่า
โอ้
เห็นว่า
นี่ครับเบิ่งค่อยมันกินมันค่ายอีหลีครับนี่
มันค่ายครับคันโดนนั่นน่ะ
โอ้ยแม่นอีหลีเพิ่นว่า
รุ่นพี่น้องค่อยๆรุ่น
อยู่ครับอยู่ครับ
อยู่เดี๋ยว นี่พี่น้องยังอยู่ เอา
กดออกก่อนกดออกก่อน
นะครับต้องกดข้างในนะข้างล่างนะครับนี่ พี่น้อง
จกทั้งคนนี้มันขึ้นพี่ป่ะ
เนียน บางที่ไรมันขึ้นมา เอาพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่
จับตัวได้แล้วครับ
ฮะ
เป็นไงปะ
เลยหอดตัวบ่ เป็นไง
ออกทางพี่เลย
โอ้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 ตัวนี้ก็งามครับพี่น้อง โอ้นี่พี่น้อง
ครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ลุ่นน้ำลุ่นน้ำ โอ้
รายการพี่น้อง
นี่ครับได้อีกแล้ว
รุ่นนี้งามรุ่นนี้งาม
โอ้ นี่ครับ
มันกินฮอดพี่ตัวนี้
เมียน
กลางๆบ่
เมียน
สามตัวครับมื้อนี้เศร้านี่
เต้าเดียว
แป๊บเดียวครับนี่สามตัวนะครับ
มันครับ
แปดหลัง สามตัวหลุดตัวหนึ่ง
หลุดตัวหนึ่ง
พี่ว่าสุดยอดสุดยอด
ก็สั่น ก็สิได้สี่ตัวครับท่านนะ
ตัวนั้นที่รุ่นเดียวกันตัวนั้น
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ครับเฮาพอดีเฮาบ่ได้มาเบิ่งเนาะ
เอา
ก็
นี่นะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งติดตามตอนต่อไป
เสียดายอยู่แต่ว่า
ขั้นการ
ครับพี่น้อง
ขั้นตั้งกล้องนี่เขาย้อนลงไปนี่มันจิตแลนลิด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 
เรียนอะไร
โอ้เอา
เดี๋ยวได้ภาพแล้วเนาะ
เย็นใจเย็น ใจเย็น
นี่กำลังขึ้นมาพี่น้อง
ใจเย็นใจเย็น
เห็นบ่เห็นบ่ เห็นกันบ่ โอ้ หูใหญ่อีดีเนาะ
ใจเย็นใจเย็น
เบิ่งตัวมันมาลุ่นเบิ่งตัวมัน เบิ่งตัวมันพี่น้องสิตัวใหญ่ซ้ำใด พอมันหูใหญ่อีดี
ขึ้นมาแล้วครับหัวขึ้นมาแล้วครับ
โอ้
หัวขึ้นมาแล้วครับหัวขึ้นมาแล้วครับ
หัวขึ้นมาแล้ว หัว
หัวขึ้นมาแล้วครับ
ปาด
หัวขึ้นมาแล้วครับ
โอ้ ปาดปาดตัวพี่น้อง
หัวขึ้นมาแล้วครับ สุดยอดปลาไหลตัวนี้
ปา
เครื่องโล่ครับ
ด ไม่ใหญ่อีดี โอ้เอาขึ้นทั้งทั้งขึ้นทั้งทั้งขึ้นทั้ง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 ครับ
เครื่องโล่ครับปลาไหลตัวนี้
ปาด เบิ่งพุ่นอ่ะ
อ๋อ
เบิ่งไกลๆกันพี่น้องเบิ่งไกลๆกันเลยพี่น้อง
บอดี้จะบ่เอาบ่
ปาดพี่น้อง
โอเคครับ
นี่ครับได้อีกตัวหนึ่งเป็นซี่ตัวนะครับตอนนี้เดี๋ยว
เป็นซี่ตัวมือนี่เป็นซี่ตัวครับ
ครับ ซิบหลังได้ซี่ตัวพี่น้องนี่เครื่องมือครับนี่ตัวนี้ใหญ่ดีพี่น้องนี่โอ้สุดยอดครับผม
ใหญ่กว่ามูเลยมือนี่
ครับ